ทำไมตัวเองจะต้องมาร้องสื่อแบบนี้ที่อื่นบนกับบ่มีว่า แล้วไหนบ่พอนะพี่ปหลวงบ้านหมู่เก้าเปิ้นว่าปหลวงบ้านหมู่เก้าคือนายสราวุธศรีซักแก้วเนี่ยเปิ้นบอกว่า ผมบอกฮู้ซักน้อยครับ ว่าจะไปร้องกำนันผมนึกเป็นจดหมายที่จะไปขอผู้ป่วยติดเตียง เจ้าอ่ะกี่คน มีปหลวงบ้านหมู่หกปหลวงบ้านหมู่สองปหลวงบ้านหมู่สิบ แล้วปหลวงบ้านหมู่เก้า ปหลวงบ้านหมู่สาม เราเราสอบทุจริตเนี่ยตรงข้อไหน อันนี้เป็นเป็นค่าตอบแทนของผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะคะนะคะ วันที่รับเช็คนั่นจะเป็นวันที่ สามสิบค่ะ เช็คค่าตอบแทนนะคะ ต้องรบกวนขอไปปริ้นจากดิฉันนางศศิธรอัศราชนะคะ ได้ถูกกล่าวหาโดนร้องเรียนกับข่าวพะเยานะคะ ฉบับวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเนื้อหาข่าวบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านร้องกำนันหลังส่อทุจริต ยังเบี้ยวจ่ายค่าตอบแทนอีกหลายหมู่บ้าน จนได้รับความเดือดร้อน วอนหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าทำการช่วยเหลือ อันนี้ไม่มีไม่เป็นมูลความจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงเดินทางมาที่สผอ.ภูซาง เพื่อ แสดงความบริสุทธิ์ใจในฐานะที่เป็นกำนันของตำบล มีความเสียหายทางด้านชื่อเสียงนะคะ จากกรณีที่ฉันได้รับเช็คค่าตอบแทน อ ของ ผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วย วันที่ สามสิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันทำการสุดท้ายของ ของธนาคารกรุงไทยค่ะ นี่ดิฉันได้ร้องกับ พี่สื่อข่าวนะคะ เรื่องเพจหรือ เฟซบุ๊ก ต่างๆ เบื้องต้นนะนะคะ ดิฉันอยากจะถามทางเพจ ทาง เฟซบุ๊ก ทางหนังสือพิมพ์ข่าวพะเยา ว่าในการคอมเมนต์หรือข้อเท็จจริงเนี่ยทำไมสื่อไม่ถามดิฉันก่อน แล้วนำข่าวของดิฉันน่ะไปลงในสื่อ คอมพิวเตอร์เนี่ย ดิฉันดิฉันมีความเสียหายค่ะในฐานะที่เป็นกำนันตำบลป่าสักค่ะปรึกษากับทางทนายนะคะจะร้องทุกข์กล่าวโทษกับ สื่อและบรรณาธิการ ของโพสต์ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะนะคะ ว่าจะแจ้งความร้องทุกข์เรื่องการนำข่าวเสียหายของดิฉันไปลงในคอมพิวเตอร์ค่ะหลังจากที่เพจสื่อ บางบางแห่งนะคะพะเยาโพสต์หนังสือพิมพ์ข่าวพะเยานะคะ แล้วก็พะเยาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะเอาไปลงสื่อโดยไม่มีการซักถามข้อเท็จจริงจากดิฉันเลย แล้วพวกท่านเพจพวกท่านเอาไปลงสื่อเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับดิฉันตอนนี้ในส่วนของเรื่องบุคคลดิฉันได้ปรึกษาทนายความเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหานะคะและขั้นตอนต่อไปก็คงจะแจ้งข้อกล่าวหากับทางสื่อและบรรณาธิการข่าวค่ะ
แต่เรื่องนี้มันเกิดปีก่อนหมดแล้ว